สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นบอกว่าประมาณ 6 ฮอด 7 องศา อยู่ดีพัดมีแดดออกค่ะ มีแดดออกก็พัดมีลมแด่น้อยหนึ่ง แสดงว่าอากาศมันเปลี่ยนไวเนาะ มา ก็ได้พามาเอ็ดเตอคลิปนี้ นี่ค่ะ คลิปประจำเฮือนค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟฮ้อนๆ ควันตุ๊ดๆ จ้า มา เอื้อยนภามาดื่มกาแฟ มา เอื้อยนภามาฮ้องอยู่บ่มื้อนี้ ฮ้องก็ดีเด้อเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan หรือว่าภาษายอบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ กาแฟฮ้อนๆ นี่ก็ค่อยๆ หูบเด้อค่ะ <coughs> หูบผิดจังหวะก็ลวกปากเด้ บอกกันเด้ ผู้ใดก็ได้ มีแฮงเนาะจ้ะเนาะ มีแฮง หอมๆ หอมกลิ่นอโรมาเพิ่น อาหารการกินเนาะค่ะเนาะ เม็ดกาแฟเอามาคั่วเนาะค่ะเนาะ เอามาคั่ว เอามาบด เป็นเครื่องดื่มทำให้คนดื่ม ทำให้คนได้ดื่มได้กินทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ทุกประเทศว่าซั่นเถาะไป มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ พูดเลยก็ได้ หลายศตวรรษแล้วเด้อค่ะนี่ การดื่มกาแฟ กินกาแฟนี่ ถ้าว่าไปเบิ่งนำประวัติศาสตร์ของเพิ่นก็ โอ้ย ยาวนานคือกันค่ะนี่ จากเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ เม็ดเอามาคั่ว เม็ดกาแฟเอามาคั่ว เม็ดต้นไม้เนาะค่ะเนาะ สมัยนั้นก็ได้ เอามาคั่ว เพื่อกลิ่นหอมเนาะ คั่วก็มีอัน การคั่วเมล็ดกาแฟก็มีหลายขั้นตอนเด้อค่ะ มันก็แล้วแต่ คั่วไฟแฮง ไฟอ่อน ไฟอันปานกลางเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เทคนิคค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะการคั่ว คั่วแบบสมัยโบราณก็ใส่กระทะเนาะ คั่วเดี๋ยวนี้ก็คั่วเข้าเครื่อง เข้าอันตู้อบ มีหมดทุกอย่างค่ะ แล้วแต่ว่าทางอันแต่ละบริษัท แต่ละอันนั้นเพิ่นน่ะ อันเฮ็ดแบบเหลอเนาะค่ะเนาะ สายพันธุ์กาแฟก็มีเยอะแยะ สายพันธุ์เหลอก็ ลางสายพันธุ์ก็ออกเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ลางสายพันธุ์ก็ออกอันมันๆ ออกกลิ่นอันหอมเนาะค่ะเนาะ มีหลายอย่าง บางเทื่อมันก็เอามาผสมกันแม่นบ่ เอามาผสมกันแล้วก็มาเป็นอันกาแฟ มาเป็นกาแฟ เบิ่งอันข้างบ้านเอื้อยเพิ่นเฮ็ดอันสวนใหม่ค่ะ เกือบหมดอาทิตย์หนึ่ง มื้อหนึ่ง มื้ออันนี้เกือบหมดอาทิตย์แล้ว มื้อวานนี้ก็หมดมื้อซื่อๆ มื้อวานนี้ออกมาข้างนอกนี่เสียงดังดังค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดแต่มื้อวานนี้ก็เฮ็ดกระจอกกระแจกอยู่นำเนือเฮือนเอื้อย อันมื้อนี้ก็เริ่มอีก มื้อวานนี้เริ่มตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง อันนี้เริ่มสายแด่อันนี้ ก็บ่ติแล้วเนาะค่ะเนาะ อันผู้เหลือก็ความสวยงามค่ะ พัฒนาบ้านตัวเองว่างั้นเถาะไป ที่เอื้อยเล่าให้ฟังเมื่ออันตอนต้นๆ อาทิตย์ที่ว่าเพิ่นขนทรายนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ก็ห่างจากเฮือนเอื้อยไปหลายอยู่เด้ หลายเหิงอยู่ ไปไกลอยู่ แต่ว่าเสียงอันเพิ่นเอาอันรถ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นสะรถที่มันอัดทรายลงให้มันแน่นๆ จ้ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะเนาะ ก็เฮาก็นั่งของเฮาไปก็ม่วนๆ แบบสบายๆ มันเป็นธรรมชาติแม่นบ่ เบิ่งแหม เอื้อยเว้าฮอดเรื่องเลยแล้ว เรื่องคั่วเม็ดกาแฟเนาะค่ะเนาะ จากกาแฟ ก็จนมาเป็นขั้นตอนทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ จนมาเป็นเครื่องดื่มให้คนดื่ม ให้คนกินทั่วโลกค่ะ ให้คนมีงานทำเนาะค่ะเนาะ มีอันงานทำ มีอันกำไรเนาะค่ะเนาะ มีการอันสร้างสรรค์พัฒนาเนาะ มันก็ทั้งๆ ที่คน ตั้งแต่คนปลูกจนกระทั่งคนอันซื้อเนาะค่ะเนาะ คนปลูก คนซื้อ แล้วก็คนที่สำคัญก็คือคนบริโภค คือคนกินเนาะค่ะ แบบว่า Tutaphafan นี่ กินกาแฟดำเสีย คำแดดจ้าๆ หน่อยนึง เอื้อยนภานั่งตากแดดเด้อจ้าเด้อ ผู้เลินน่ะนั่งตากแดดนำเอื้อยก็เตรียมตัวเด้อจ้าเด้อ ก็บ่แน่ว่าบางเทื่อก็อาจสิแดดเหี่ยไปเลย ถ้ามันแดดออกไปนี่ก็ต้องรับวิตามินดีก่อนเนาะค่ะเนาะ ใช้ก็เพิ่นอุตส่าห์ออกมาอันส่องแสงให้เฮาก็ต้องขอบคุณเพิ่นแม่นบ่ ก็ใช้เพิ่นให้คุ้มเนาะ มีแฮงอยู่เด้อค่ะ เบิ่ง เอื้อยน่ะกินกาแฟแล้วเอื้อยนภาไปนั่งตากแดดจักหน่อยเนาะ มา คำซั้นก็บ่เว้าเยอะ มาค่ะ เซาซะก่อน บัดนี้ก็เก็บโถกาแฟ เก็บถ้วย เก็บเตือแล้ว เอื้อยก็นภาหาเบิ่งหามุมที่ว่าแดดจ้าๆ มึงดู มันจั่งมีแฮง มาค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า